สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง CURVE เป็นหนังปี สองพันสิบหก สู่ค่ายผู้ผลิตหนังสั้นสุดหลอน Short of the Week กับเรื่องราวของหญิงสาวดวงซวย ที่ตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เกาะติดอยู่กับขอบหน้าผาที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน แม้ขยับเขยื้อนเพียงเล็กน้อย ก็พร้อมไถลตกลงสู่ขุมนรกเบื้องล่างได้ทุกเมื่อ เปิดเรื่องมาที่หญิงสาวเคราะห์ร้ายที่หลังจากได้สติเธอพบว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยความตกใจส่งผลให้ลื่นไถลบนมุมโค้งเว้าจนเกือบเอาตัวไม่รอด แต่ท้ายที่สุดก็ทรงตัวด้วยแรงเสียดทานน้อยนิดของมือทั้งสองข้าง ความหนืดของพื้นรองเท้าผ้าใบยึดเหนี่ยวให้ร่างกายยังติดค้างอยู่ได้ เมื่อสติกลับคืนมาจึงมองหาว่าสถานที่แห่งนี้คือที่ไหนบางมุมก็คล้ายเขื่อนเก็บน้ำ แต่อีกมุมหนึ่งก็คล้ายกับสิ่งปลูกสร้างอะไรสักอย่างที่ให้คำตอบชัดเจนไม่ได้ ผลกระทบทางสมองหลังประสบอุบัติเหตุพลัดตกลงมา อาจทำให้เธอสูญเสียความทรงจำบางส่วน แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับการเอาชีวิตรอดในสภาวะการคับขัน เธอยึดติดร่างกายด้วยเล็บมือของเธอเอง ดิ้นรนอย่างยิ่งยวด ราวกับจะฝังกรงเล็บลึกลงไปบนผิวคอนกรีตโค้งมนชั่วอึดใจ เธอได้ยินเสียงประหลาดเบื้องล่างในความว่างเปล่าที่ไร้ก้นบึง คล้ายกับว่าเสียงนั้นคือเสียงเรียกหาจากขุมนรกที่อยากจะกลืนกินเธอใจจะขาด หรือไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นเสียงที่เกิดจากความกลัวในใจของเธอเอง อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนสถานที่แห่งนี้จะปลีกวิเวกจากตัวเมือง ไร้ผู้คนเต็มไปด้วยความเงียบเกินกว่าที่ใครจะยื่นมือช่วยเหลือหญิงสาวจึงต้องช่วยตัวเองด้วยการใช้พื้นรองเท้าอีกข้าง ยึดเกาะให้แน่นขึ้นกว่าเดิม เพิ่มเติมคืออยากรู้สึกปลอดภัยมากกว่านี้ จึงดันตัวเองให้สูงขึ้น พยายามทำทุกวิถีทางเท่าที่จะคิดได้ เพื่อกลับไปสู่จุดสูงสุด แต่ความพยายามในแต่ละครั้งก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้ ไถลกลับมาอยู่ที่เดิมในสภาพที่คับขันยิ่งกว่า เธอกลั้นหายใจในขณะที่ความตึงเครียดยังคงเพิ่มขึ้น น่าเห็นใจตรงที่ไม่มีตัวช่วยใดที่สามารถทุ่นแรงเธอได้ นอกจากมือเปื้อนเลือดที่เป็นความหวังสุดท้ายแต่ดูเหมือนโชคจะเข้าข้างคล้ายกับว่าหญิงสาวตกอยู่ในภาวะเลือดหนืดหรือโพลิไซทีเมียโดยไม่รู้ตัวด้วยความไม่สมบูรณ์ของเม็ดเลือดส่งผลให้ปริมาณเม็ดเลือดแดงสูงขึ้นมากเลือดจะข้นและหนืดจนไหลเวียนช้าลงผลที่ได้คือเป็นประโยชน์กับสิ่งที่เธอกำลังเผชิญด้วยการเป่าให้เลือดกระจายไปทั่วฝ่ามือเพื่อให้มันแนบสนิทกับผิวคอนกรีตโดยอนุมานว่ามันคงมีประสิทธิภาพไม่ต่างอะไรกับกาวลาเท็กซ์ความพยายามดูเหมือนจะสำเร็จมันทำให้เธอขยับตัวไปด้านบนได้ง่ายขึ้นแต่ในขณะเดียวกันกลับเห็นภาพหลอนบนผนังคอนกรีตอีกด้านคล้ายกับว่ากำลังเห็นคราบเลือดของตัวเองจากการกระเสือกกระสนที่จะเอาชีวิตรอดผลกระทบทางสมองกลีบหน้าและกลีบขมับจากการประสบอุบัติเหตุทำให้ระบบการมองเห็นทั้งหมดผิดเพี้ยนฉับพลันกลไกการเห็นภาพหลอนจึงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดในเวลานี้ความสัมพันธ์ของสมองและระบบรับฟังที่เชื่อมโยงกันอยู่จึงส่งผลให้หญิงสาวได้ยินเสียงแปลกๆในตอนแรกที่เธอตื่นขึ้นผลกระทบที่หนักหนาสาหัสที่สุดคือนอกเหนือจากการต่อสู้กับความเป็นความตายของตัวเองยังต้องต่อสู้กับเสียงกรีดร้องรบกวนสมาธิและภาพหลอนที่ทำลายกำลังใจแต่ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นคงไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่าเม็ดฝนที่ค่อยๆโปรยปลายลงมาฟ้าดินเล่นตลกทับถมผู้ที่กำลังตกที่นั่งลำบากความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอาจใช้ไม่ได้กับทุกคนแท้จริงแล้วมันอาจเป็นเพียงแค่คำสวยหรูที่สร้างขึ้นมาเพียงเพราะให้กำลังใจผู้ที่กำลังท้อแท้เพราะในโลกของความเป็นจริงมันมีสภาวะการที่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนมันก็ไม่มีทางสำเร็จเหมือนกับสิ่งที่หญิงสาวต้องพบเจอท้ายที่สุดฝนก็เทกระหน่ำลงมาราวกับฟ้ารั่วท่ามกลางเสียงร้องตะโกนเพียงเพื่ออยากเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์อยากให้ใครสักคนยื่นมือเข้ามาช่วยยังคงหวังให้คำอธิษฐานสร้างปาฏิหาริย์ให้เธอรอดชีวิตแม้ว่าลึกลงไปภายในใจเธอจะรู้ดีว่าความหวังไม่เพียงพอต่อการอยู่รอดก่อนถลายตกลงไปในหุบเหวไร้ก้นบึงสถานที่ที่จะทำให้เธอหลับสบายและไม่ต้องดิ้นรนอีกต่อไปแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง CURVE หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายคำคำนี้ยังคงหยิบมาพูดได้กับทุกสถานการณ์แบบอย่างก็มีให้เห็นจากสาวเคราะห์ร้ายภายในเรื่องนั่นแหละครับถ้าให้พูดตามหลักความเป็นจริงเธอไม่ควรตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเลยด้วยซ้ำสิ่งแรกที่ควรตระหนักให้ขึ้นใจเลยก็คือ หากมีเหตุให้ต้องพาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ไร้ผู้คน ไม่ว่าจะด้วยการท่องเที่ยว ไปทำงาน ออกผจญภัยหรืออะไรก็ตามแต่ ก็ควรที่จะหาเพื่อนร่วมทางสักคน เพื่อที่เวลาเกิดเหตุไม่คาดฝัน เขาจะได้เป็นคนแรกที่สามารถช่วยเหลือคุณได้ CURVE กำกับและเขียนบทโดย ทิมมีแกน สู่ค่ายผู้ผลิตหนังสั้นสุดหลอน Short of the Week นี่คือหนังสั้นอีกเรื่องที่มืดมิดเรียบง่าย และให้ความรู้สึกได้ถึงความไม่สงบอย่างแท้จริง ท้ายที่สุดคลิปสปอย เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้รับอรรถรสของหนังแบบผิวเผิน สามารถรับชมความรู้สึกของตัวละคร และความหลอนของบรรยากาศกับหนังต้นฉบับได้ทางช่อง YouTube ทิมมีแกน และ Short of the Week CURVE โกยความหลอนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ หกจุดแปด คะแนนจาก สิบ คะแนนครับ หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใคร ติดตามอัปเดตข่าวสาร และพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนัง และแฟนเพจ TEDDY TV